นิวเคลียสที่เหลืออยู่ที่จะสลายตัวต่อก็จะลดลงเพราะฉะนั้น การเปลี่ยนแปลงจำนวนนิวเคลียสที่เหลืออยู่รวมทั้งอัตราการสลายตัวก็จะลดลง ก็จะ เกิดช้าลง นะก็คืออัตราการสลายตัวก็จะลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ผลอันนี้ชี้เห็นว่า สำหรับการสลายตัวแบบ exponential decay เนี่ย การสลายตัวจะสิ้นสุดลงเมื่อเวลา t เข้าใกล้ infinite ใช่ไหมครับก็คือ พอสลายตัวไปสักพักอัตราการสลายตัวก็จะช้าลงสลายตัวไปสักพักอัตราการสลายตัวก็จะยิ่งช้าลงช้าลงช้าลงไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้น ถ้าจะให้สลายตัวให้หมดเลยนะครับจะต้องใช้เวลาเป็น infinite ซึ่ง ไม่ใช่ประเด็นที่เราสนใจมากนักนะครับ ในการวัดการสลายตัวนะครับว่าการสลายตัวของสารรังสีเนี่ยจะเกิดขึ้นช้าหรือเร็วแค่ไหน เรามักจะไม่ได้วัดกันที่เวลาที่มันสลายตัวหมด แต่เราจะวัดที่เวลาอีกค่าหนึ่งที่เราเรียกว่าค่าครึ่งชีวิต นะครับหรือ half life นะ โดยนิยามของค่า half life หรือค่าครึ่งชีวิตเนี่ยก็คือเวลาที่สารกัมมันตรังสีจะสลายตัว ลดลงเหลือครึ่งหนึ่ง นะครับ หรืออัตราการสลายตัวเนี่ยลดลงเหลือครึ่งหนึ่งก็หมายความว่าที่เวลา ที่ half life เนี่ยนะครับที่เวลา t เศษ1ส่วน2เนี่ย นะครับ ที่ t เศษ1ส่วน2เนี่ย เราบอกว่า n มีค่าเท่ากับ n 0ส่วน2หรือ r มีค่าเท่ากับ r 0ส่วน2ตัวนี้คือนิยามของ half life นะฮะ คือนิยามของ half life นะ ทีนี้ ค่า half life จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะก็ทำได้โดยการแทนค่านะ จากสมการที่บอกว่า n มีค่าเท่ากับ n 0 e ยกกำลังลบ lambda t ใช่ไหมครับ ถ้าเราแทนค่าที่ t เท่ากับ t ส่วน2ก็คือ n ที่ t เศษ1ส่วน2นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ n 0ส่วน2ซึ่งมีค่าเท่ากับ n 0 e ยกกำลังลบ lambda t 1ส่วน2ใช่ไหมครับ ก็จะเห็นว่าค่า n 0ตัวนี้ก็จะ ตัดกันไป นะครับ เราจะได้ว่า ถ้าเรา take log ทั้งสองข้างนะครับ เราจะได้ว่า log ของเศษ1ส่วน2มีค่าเท่ากับลบ lambda t เศษ1ส่วน2หรือ นะขึ้นไปข้างบน log 2มีค่าเท่ากับ lambda t เศษ1ส่วน2ใช่ไหมครับ log ของเศษ1ส่วน2เท่ากับลบ log ของ2ใช่ไหมเพราะนั้นเครื่องหมายลบก็จะตัดกันไปเอง ก็จะได้เป็น lambda t ส่วน2หรือ สุดท้ายเราจะได้ความสัมพันธ์เหมือนอย่างใน สมการข้างบนนี้ก็คือ t เศษ1ส่วน2มีค่าเท่ากับ จริงๆมันคือ t เศษ1ส่วน2มีค่าเท่ากับ log ของ2หารด้วย lambda นะฮะแต่ว่าตัว log ของ2เนี่ย มีค่าประมาณเท่ากับ 0.693 นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็เลยได้ค่าครึ่งชีวิต นะฮะหรือ t เศษ1ส่วน2มีค่าเท่ากับ log 2หารด้วย lambda นะครับ พารามิเตอร์อีกตัวหนึ่งที่อาจจะใช้ในการระบุ เวลา ในการสลายตัวของสารกัมมันตรังสีได้ นะครับก็คือ เวลาที่เราเรียกว่า ค่าชีวิตเฉลี่ย นะครับเวลาที่เราเรียกว่าค่าชีวิตเฉลี่ย นะหรือ average life แทนค่าด้วยตัว tau ความหมายของค่าชีวิตเฉลี่ยก็คือการหาค่าเฉลี่ยของ curve นะ n เท่ากับ n 0 e ยกำลังลบ lambda t นั่นเอง นะครับแต่ว่าการหาค่าเฉลี่ยในที่นี้เนี่ยก็คือเราบอกว่า เราต้องการหาค่าเฉลี่ยโดยที่ นะฮะ ถ้า กำหนดค่าเวลาทาวค่าหนึ่ง นะฮะ กำหนดค่าเวลาทาวค่าหนึ่งแล้วถือว่าในช่วงเวลาจาก0ถึงทาวเนี่ย การ นิวเคลียสไม่มีการสลายตัวเลย แล้วเมื่อมาถึงเวลาทาวปุ๊บเนี่ยนะนิวเคลียสทั้งหมดสลายตัวในเวลาพร้อมกันทีเดียวที่เวลาทาว นะครับนิวเคลียสทั้งหมดสลายตัวพร้อมกันทีเดียวที่เวลาทาวเพราะฉะนั้น เราก็จะได้กราฟของ n กับ t ที่เราสมมุติขึ้นมาจะเป็นตามรูปสีแดงนี้นะครับ การหาค่าเฉลี่ยในที่นี้ก็คือ เราจะหาค่าทาวที่ทำให้ พื้นที่ ใต้รูปสีแดงนี้ นะครับ มีพื้นที่เท่ากับพื้นที่ใต้รูปสีน้ำเงินของ ฟังก์ชัน n เท่ากับ n 0 e ยกกำลังลบ lambda t ก็คือ พื้นที่รูปนี้
เอาขึ้นมาก่อนมาไปเบิ่งไก่ให้ลูก
เห็นไหมครับ ก็คือต้องการให้พื้นที่ รูปสีแดงเนี่ยเท่ากับพื้นที่ของรูปสีน้ำเงิน ทีนี้พื้นที่ของรูปสีน้ำเงินเนี่ย นะครับจะหาได้จากการอินทิเกรต เนี่ย จาก 0 ถึง infinite ของ n e ยกกำลังลบ lambda t dt ใช่ไหมครับ ตัวนี้คือพื้นที่ใต้รูปสีน้ำเงิน คือพื้นที่ใต้รูปสีน้ำเงิน ตัวนี้ อินทิเกรตตัวนี้นะตัวนี้ n 0นะครับ ก็จะได้ค่าเป็น ลบ n 0ส่วน lambda e ยกกำลังลบ lambda t อินทิเกรตจาก 0 ถึง infinite ซึ่งเมื่อเราแทนค่าลิมิตเข้าไปตรงนี้จะมีค่าเท่ากับ n 0ส่วน lambda นะครับ มีค่าเท่ากับ n 0ส่วน lambda เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการก็คือเราต้องการได้ว่า เพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่เราต้องการก็คือ n 0ส่วน lambda มีค่าเท่ากับ n 0 tau นะหรือ ได้ว่า tau มีค่าเท่ากับเศษ1ส่วน lambda นะฮะ ทีนี้ จากความสัมพันธ์ของค่า lambda กับค่า half life หรือครึ่งชีวิตนะครับ ตามสมการนี้ จะเห็นว่าเราสามารถเขียนเศษ1ส่วน lambda ในรูปของ t เศษ1ส่วน2หารด้วย 0.693 นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราแทนค่าเข้าไปในสูตรเมื่อกี้นี้ปุ๊บเราก็เลยได้ว่า ค่าชีวิตเฉลี่ย ของสารกัมมันตรังสีมีความสัมพันธ์กับค่าครึ่งชีวิตก็คือ <coughs> ค่าชีวิตเฉลี่ยมีค่าเท่ากับ t เศษ1 2หารด้วย 0.693 นั่นเอง ครับ